โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นเอ่อเอ่อเกม Marvel นะฮะ Avenger นั่นแหละเออจำชื่อเกมไม่ได้ นี่จะเป็น League League of Insane เออช่างแม่งนะฮะเรามาเล่นกันนะ น่าจะเป็นทางด้านของในเรื่องของกัปตันอเมริกา นะใครอยากเล่นได้ก็ไปไปซื้อได้นะฮะ
Project
อันนี้เกมนี้จะอ้างอิงจาก
On in secret for a while.
เอ่อหนังหนัง Avenger โดยตรงเลยนะฮะ
Are linked together by satellites to detect and eliminate threats to world security before they even happen. Pretty cool, huh? I guess I shouldn't really be telling you all this in case anyone's listening and tries to sabotage the whole thing for their own evil schemes, but what are the odds of that?
This is Agent Sharon Carter of S H I E L D, Special Service. Well, not anymore, but I'm kind of getting ahead of myself. Let's start at the beginning. Captain Steve Rogers' morning exercise was interrupted by a mission to rescue hostages on one of S H I E L D's mobile satellite launch ships. The crew had been captured by the extremely dangerous Georges Batroc, and it was up to Captain America to bring them home safe and sound. Unfortunately for Cap, his splashy entrance meant he'd literally missed the boat. He would need help from the all-around nice guy Brock Rumlow, along with his strike team, to ensure the rest of the mission would be nothing but smooth sailing.
โอเคนะครับ ถ้าเราเล่นในพวกนี้นะครับ เราจะได้เหมือนเป็นทางด้านของตัวที่ที่เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวละครด้วยนะฮะ มันจะเป็นการปลดล็อกตัวละครด้วย อันนี้เหมือนเราให้เราขึ้นไปบนเรือนะครับ ก็ต้องยิงอันนี้ก่อน อ่า แล้วให้บันไดมันลงมาหากัปตัน นี่ครับ ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถใช้พวกเอ่อสไปเดอร์แมนฮอคอายอะไรพวกนี้นะครับในการช่วยได้ ไปนะครับ เราไปกันต่อเลย อันนี้ อันนี้ไอ้ไอ้คนนี้น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้นะ ต้องกัปตันออลลี่เท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็ ป๊อปป๊อป ป๊อป โป้ง โป้ง เดี๋ยวรีบประกอบมาก่อนนะฮะ เออ ผิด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 ด้านผิดด้าน เป็นการดึงอ๋อ อ๋อ โป้งโป้งโป้ง โอเค เออแล้วพวกน้ำนี่เราใช้ตัวอะไร ใช้โลกิในการแช่แข็งเนาะ แต่ผมไม่ได้เล่นแบบ free play นะนี่เราก็จัดการไป ไปด้านต่อกันนะฮะ ไปไงวะ อ๋อเออมันต้องเกาะอย่างงี้นะแต่ผมพลาดนะ ทำไม่เป็นนะเออทำไม่เป็นนะ เอา <laughs> ชอบบ้าที่ผ่านในบอลในเกมที่นี่ อ่าหน่วยชิลกัปตันใช้ได้นะกัปตันน่าจะเป็นเออหน่วยชิล แพ้เสร็จ นี่ เออนั่นเธอคนนั้นจะมาว้ามาได้นะไม่ต้องห่วง โป้ง นี้มาหนึ่ง โอเค อ่าสัญลักษณ์ของโลกกัปตันนะฮะ โป้ง โอ้มันเข้ามือพอดี ปล่อยเรือ ไปกันต่อ โอ้ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วให้ทำอะไร แล้วถ้าเราคอมโบกันจะเป็นการอะไรอ๋อกระโดดต่อยพื้นธรรมดา ปุ๊บปั๊บไม่ไปกันต่อนี่ ยิง โอ้ยโอ้ย จริงนะกัปตันมาไปได้นะแบบ เห็นปะแค่นี้ปกป้องได้นะกัปตัน โอ้ยแต่เข้าเนื้อ โอ้ย โอ้โห ผมไม่มีแทง นี่ทำให้ป้อมไม่เกิดความร้อนนะฮะ ไม่โดน อ่า อ่า อ่าเหลือแค่นั้นมึงยิงกูได้เอ้ากูตาย <laughs> นี่กัปตันอเมริกาสามารถดับโล่ได้นะครับภาคนี้ ดับโล่ดับไฟดิกัปตันอเมริกาสามารถดับไฟได้นะครับภาคนี้ แล้วเมื่อภาคซูเปอร์ฮีโร่นะใช้โล่กันไฟเฉยแต่ภาคนี้มันเล่นดับไฟเลย นี่เอาชิ้นส่วนมา หนึ่งขอเก็บเหรียญแป๊บ ไปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคแล้วก็ดึงโอเคอันนี้คุมวงจรนะฮะไม่รู้มันกดอะไรเกิดอะไรวะฮะอ๋ออ๋อให้กัปตันปากัวผมขอเล่นกัปตันก่อนอยากอยากได้เหรียญนะเรียบร้อยโอ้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 ยกัปตันมันแบบเวลามันแบบกิ้งมันกิ้งอืมมันใช้โล่มันใช้โล่กระแทกไปต่อไป <coughs> ด่านต่อไปกัน
Surprised they haven't raised a pirate flag yet.
ไปไม่ออกครับ
Always had a soft spot for a skull and crossbones.
นี่ต้องใช้ไอ้พวกไอ้พวกไซโคนะพลังจิตซึ่งนี่นี่นี่อืมอันนี้จะใช้พวกไอ้พวกที่มันฉลาดนะอ่าตรงนี้นะครับมันเรืองแสงอย่างนี้ก็แสดงว่าให้เราทำลายมันนะฮะแล้วก็ประกอบเออเพื่อเอาเหรียญก่อนมาดึงอ๋ออ๋อเห็นละให้กัปตันอเมริกาแล้วประจำนะนี่โอ้ยเชี่ยตกใจหมดไปเราขึ้นไปกันต่อตอนนี้เอาเหรียญนะนี่ก็กัปตันอีกแล้วโอ้โหกัปตันมีหลายหน้าที่จังเลยอ่าไปกราบเปิดประตูนะฮะเฮ้ยนี่บอสอะไรเนี่ย
Captain America had defeated Batroc and rescued the hostages,
เอ้า กัปตันอเมริกาสามารถชนะมันได้
Widow going against
แล้วก็เจอแบ็ควินโดว์
data from the ship's computer. Rogers demanded an explanation from Director Fury and was told about Project Insight, a plan to supposedly protect the world by connecting three helicarriers together. Disliking the idea because it would mean living in a world controlled by fear, Cap soon found himself on the run with Black Widow and his new friend, the Falcon. Together, they learned that high-ranking World Security Council member Alexander Pierce had turned his back on Fury and was going to use Project Insight to allow Hydra to rule the world. Oh, and then they ran into the Winter Soldier.
โอเคนะฮะเราเหมือนเราจะมาเจอกับศัตรูคนใหม่นะฮะถ้าใครดูจะรู้นะฮะแต่ไม่เอา โอ้ โอ้ เฮ้ยในนั้นไม่มีตัวละคร เราต้องใช้พวกแบบ โบโบบง นี่นี่นี่เสียงสแตนลี โอเคนะ อ่า อ๋อรู้เรื่อง ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวขอ save แป๊บขอ save ก่อน เออ โอเค พอยิงไม่ได้ตีไม่ได้นะ อืมกูเป็นมาตะกูบอกเลย เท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  อืมแตกจนได้ นี่คอมโบ ก็กับกัปตันโอ้โหกัปตันกูโดนแทงโอ้โห หนึ่งหนึ่งหนึ่งขอพังอันนี้ก่อน เออได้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  เก็บ เออทัน อ่าไปชน นี่นี่นี่ โอเคนะไปไปไปแล้วมันน่าจะทำอะไรต่อ เกี่ยวกับอันนี้อ๋ออันนี้ต้องอันนี้ อ๋อโอเค นี่เราต้องให้พระเอกงานทำ ขอตรงนี้ก่อนขอตรงนี้ก่อนเออ ตรงนี้พังได้ปะ พังบ่ได้นะฮะเราต้องพังตรงสะพานพวกนี้เอานะ อ่าแล้วก็ มันก็ตกไปแล้วนะฮะตัวร้าย
As the fighting continued, the identity of the Winter Soldier was dramatically revealed.
แล้วก็ตาก็ได้รู้ว่า Winter Soldier คือเพื่อนของมันเองนะ
Steve's oldest friend, James Buchanan Barnes.
ก็คือ บักกี้
As a result of Arnim Zola's experiments, Bucky had survived his fall from the train and had been brainwashed to serve Hydra. After escaping from Brock Rumlow's strike team, Cap and his friends reunited with Maria Hill and Nick Fury to come up with a plan to stop Project Insight.
เพื่อนที่ ตกรถไฟ
Their only hope was to reprogram the helicarriers so they would destroy each other, ending Hydra's evil schemes. After many grueling battles, Cap and the Falcon approached the final helicarrier console, but found the Winter Soldier standing in their way.
ยังไม่จบอีกเลย
You're not my friend. You're my mission.
แกไม่ใช่เพื่อนฉันอะไรวะ you not my friend อะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้ไอ้บักกี้มันพูดอ่ะโอ้โหนี่เพื่อนมึงนะเลยถึงแม้กูจะตั้งใจฟังคุณตกก็เถอะไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยไม่ทันช่วยไม่ทันแน่นี่บินได้อ่าน่าจะยิงอ่ากินน้ำแสงได้ไหมบอได้เฮ้ยอะไรมาตามตู้วะเนี่ยโอเคนะฮะแล้วทำอะไรต่อเออมีอะไรให้ทำเอ่ยไม่รู้อะไรพังไว้ก่อนนะอ่าเออยังคิดว่าประกอบอย่างนี้น่าต้องใช้คนนี้ดึงกระปาโลไปติดแปะโอเคฉะนั้นเปิดแล้วนะฮะเราก็ให้ฟอลคอนใช่ปะเองใช่ฟาคอนปะอ่าฟาคอนนะปั๊บมาดึงโป๊ะอ่าแล้วก็ต้องทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยโอ้ยกัปตันมาตรงนี้เนี่ยเอ้าชื่อกัปตันนะครับเออผมอยากรู้ combo combo สองคนนี้มันเป็นยังไงอะแต่ก่อน combo นี้น่าต้องใช้ vision ใช่ไหม
Maria Hill.
อ่า combo อ๋อ combo combo คลาสสิก combo แบบปกติเลย โอเคนะเราต้องไปดูอีกฉากหนึ่งกันก่อนเอากัปตันดีกว่ากัปตันมันนี่กว่า คล่องกว่า อืม กัปตันคล่องกว่า ปั๊บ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  ดึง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  ไอ้แม่ง โอเคแล้วก็มาดึง เป็นการทำอะไรเอ่ย เขาใช้โล่ของกัปตันเหรอ อ๋อ อืม โป้งโอ้ยเฮียยิงดูกัปตัน ทีนี่มันรักกัปตันแล้วไงเนี่ย อืมเตะแม่งกระเด็นเลย นี่เฮียกัปตันสะท้อน อืมสะท้อนทุกเม็ดสะท้อนคุณสะท้อน จริงมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไม่เป็นยังไงฟาคอนนู่นเออ
Captain America and the Winter Soldier concluded their epic battle when Cap decided he didn't want to hurt his friend And refused to fight back.
นี่
Project Insight was stopped when the helicarriers were brought down. But in the process, the entire S H I E L D organization was also completely destroyed. Sure didn't see that one coming. Oh, but it's okay. I got a new job. I knew you were worried about me. Captain America and the Falcon fell from the helicarrier into the water, but were saved by Bucky. Maybe there's hope for him after all? You're probably wondering how I know all this. Well, let's just say I live next to Steve, and I'm kind of a nosy neighbor. Do you want me to write this down?